ยินดีต้อนรับกลับสู่ DriveLegacy ช่องที่พาไปสัมผัสกับยนตรกรรมที่สะท้อนถึงความหลงใหล พลังและนวัตกรรม หากคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้าร่วมกับชุมชนคนรักรถที่มีหัวใจเต้นไปพร้อมเสียงเครื่องยนต์และศิลปะขององค์การออกแบบ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสสิ่งที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่คือการปฏิวัติของความหรูหราแห่งการเดินทาง Ferrari Motorhome รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วคุณได้ยินไม่ผิด Ferrari ได้ก้าวเข้าสู่โลกของมอเตอร์โฮมหรู และสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นนี้ ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่มันคือผลงานศิลปะเคลื่อนที่ที่ผสาน ดี เอ็น เอ ของซูเปอร์คาร์เข้ากับความสบายระดับเรือยอชต์ ลองจินตนาการดูมอเตอร์โฮมยาว สี่สิบ ฟุตที่ออกแบบด้วยเส้นสายตามแบบฉบับเฟอร์รารีที่แอโรไดนามิกอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตคือ ท่าทางของมัน เตี้ยเรียบลื่นและดูรวดเร็วแม้จะจอดอยู่กับที่ ด้านหน้ามีดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale ส่วนด้านข้างมีเส้นสายโค้งเว้าที่แสดงถึงพลังและความสง่างาม ทุกชิ้นส่วนถูกทดสอบในอุโมงค์ลม ทุกเส้นโค้งมีเหตุผลในการออกแบบ ไฟหน้าแบบเลเซอร์ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับรถคอนเซปต์รุ่นล่าสุดของเฟอร์รารี ส่วนด้านท้ายมีท่อไอเสียสี่ชุดและ diffuser ที่บ่งบอกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่รถบ้านธรรมดา แต่มันคือเฟอร์รารีอย่างแท้จริง ภายในเครื่องยนต์คือหัวใจแห่งนวัตกรรม Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบไฮบริด วี แปด ที่ให้พลังสูงสุดถึง หนึ่งพัน แรงม้าวิศวกร Ferrari ได้ผสานเทคโนโลยีจากสนามแข่ง เอฟ หนึ่ง เข้ากับระบบจัดการพลังงานแบตเตอรี่ที่ล้ำสมัย ทำให้มันทั้งแรงและประหยัดพุ่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาทีสำหรับรถบ้าน โครงสร้างแชสซีเป็นแบบคาร์บอนอลูมิเนียมโมโนคออบ ลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรงระบบกันสะเทือนแบบ active ปรับตามสภาพถนนได้ทันที และระบบบังคับเลี้ยวสี่ล้อช่วยให้รถขนาดมหึมานี้เคลื่อนตัวได้อย่างคล่องตัวอย่างเหลือเชื่อ เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะลืมไปเลยว่านี่คือมอเตอร์โฮม พื้นผิวทั้งหมดหุ้มด้วยหนังแท้อิตาเลียน เสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และไฟภายในที่ให้บรรยากาศหรูหรา พวงมาลัยและหน้าปัดดิจิทัลยกมาจาก Ferrari สองร้อยเก้าสิบหก จี ที บี ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขับรถสปอร์ตแท้ๆ แต่ Ferrari Motorhome ไม่ได้มีดีแค่ขับมันคือบ้านเคลื่อนที่ห้องรับแขกสามารถขยายออกได้เพียงกดปุ่มเดียว เฟอร์นิเจอร์ทำด้วยมือพื้นและเพดานบุด้วยหนังกลับพร้อมมุมกาแฟเล็กๆที่ออกแบบโดยลาวาซ่าเฉพาะสำหรับ Ferrari พื้นที่รับประทานอาหารรองรับได้สี่ที่นั่ง และเมื่อถึงเวลาพักผ่อนห้องนอนด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นห้องพักสุดหรูพร้อมกระจกพาโนรามาที่ปรับความโปร่งได้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในด้านเทคโนโลยีเฟอร์รารีติดตั้งผู้ช่วยอัจฉริยะใหม่ชื่อว่า Maranello โอ เอส ซึ่งควบคุมทุกอย่างด้วยเสียงตั้งแต่การปรับอุณหภูมิไปจนถึงโหมดการขับ ระบบสามารถคาดเดาปลายทางและแนะนำเส้นทางสวยๆ หรือสนามแข่งใกล้เคียงได้ แม้แต่ห้องเครื่องก็ถูกออกแบบให้เป็นงานศิลปะ มองเห็นได้ผ่านกระจกใสพร้อมไฟส่องสว่าง เฟอร์รารีต้องการให้ผู้ขับไม่ลืมว่า พลังและความงาม คือหัวใจของการเดินทาง เฟอร์รารีจะผลิตเพียง ยี่สิบเก้า คันทั่วโลกเท่านั้นโดยราคาสูงกว่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐและแน่นอนคุณสามารถสั่งตกแต่งเฉพาะตัวได้ ทั้งสีพิเศษจากกลุ่มคลาสสิกหรือภายในที่ได้แรงบันดาลใจจากรถระดับตำนานอย่าง สองร้อยห้าสิบ จี ที โอ หรือ LaFerrari ใครคือคนที่เหมาะกับรถคันนี้ มันคือสำหรับคนที่ไม่เพียงต้องการเดินทาง แต่ต้องการเดินทางอย่างมีสไตล์สำหรับผู้ที่มองถนนไม่ใช่แค่เส้นทาง แต่คือรันเวย์ของความเป็นตัวเอง เฟอร์รารีพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าความหรูหรา ความเร็วและนวัตกรรมสามารถอยู่ร่วมกันได้ในยานยนต์เดียว หากเอนโซ เฟอร์รารียังมีชีวิตอยู่เขาคงยิ้มให้กับสิ่งนี้ ไม่ใช่เพราะมันคือมอเตอร์โฮมแต่เพราะมันคืออีกหนึ่งการไล่ล่าความสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับชม DriveLegacy ช่องที่บันทึกเรื่องราวของยนตรกรรมระดับตำนาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของรถที่ยังคงจุดไฟแห่งการขับขี่ไว้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป ขอให้ทุกเส้นทางของคุณเต็มไปด้วย มรดกแห่งการขับเคลื่อน